หน่วยที่สิบเอ็ด อาเซียน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบะรอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจิต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
หน่วยที่สิบเอ็ด อาเซียน เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าอาเซียนคืออะไร มาค่ะ คุณครูจะเล่าให้ฟัง อาเซียนคือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดประสงค์ของการจัดตั้งเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในด้านสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้สังคมวัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก ประกอบไปด้วย สิบ ประเทศดังนี้ ไทยแลนด์ หรือประเทศไทยใช้คำทักทายว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ประเทศบรูไนดารุสสลาม ใช้คำทักทายว่า Selamat datang ประเทศกัมพูชาใช้คำทักทายว่า สัวสได ประเทศมาเลเซียใช้คำทักทายว่า Selamat datang ประเทศฟิลิปปินส์ใช้คำทักทายว่า Kumusta ประเทศพม่าใช้คำทักทายว่า มิงกะลาบะ ประเทศอินโดนีเซียใช้คำทักทายว่า Selamat siang ประเทศเวียดนามใช้คำทักทายว่า Xin chào ประเทศลาวใช้คำทักทายว่า สบายดี ประเทศสิงคโปร์กล่าวคำทักทายว่า Xin chào เด็กๆได้รู้จัก สิบ ประเทศอาเซียนกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม และฝึกการออกเสียง การทักทายของประเทศต่างๆ ขอให้เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ บ๊ายบาย